สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Channel YouTube นะคะของ Ford พระประแดง by เรรินฟอร์ดใจดีกันค่ะ วันนี้นะคะเรากำลังนะคะนำเจ้าคันนี้เลยค่ะ เจ้า Ranger นะคะใน สี่ ประตูนะคะ ยกสูงรุ่นเกียร์ธรรมดาที่ราคาถูกที่สุดนะคะ ในราคาตั้งจำหน่ายมาตรฐานอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทค่ะกำลังเดินทางนะคะสู่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมากันนะคะ ก็ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางนะคะ เห็นบรรยากาศดีๆ วิวดีๆ ค่ะ เลยนำภาพสวยๆนะคะ กับการรีวิวรถนะคะของเจ้าคันนี้นะคะ มาฝากท่านผู้ชมให้รับชมกันถึงบ้านเลยค่ะ กับเจ้าคันนี้นะคะ กับสมรรถนะช่วงล่างที่เต็มไปด้วยนะคะ ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะคะ แล้วก็ยังมีระบบช่วยเสริมแรงเบรกแบบ บี เอ ให้ด้วยค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับการนะคะ ลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนติเมตร แล้วก็บรรทุกหนักได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันนะคะ ในสมรรถนะแบบนี้นะคะ มากับราคาประหยัดมากๆเลย แล้วก็ยังมีสไตล์การตกแต่งวันนี้นะคะ ที่เรรินนำมาให้ผู้ชมรับชมกันนะคะ ก็จะเป็นในสไตล์ของ Black Edition สไตล์อเมริกันกันนะคะ ก็เป็นการแต่ง Wide Body นะคะ สไตล์อเมริกัน เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ในรุ่นนี้ว่าความหล่อของเขาที่เราได้แต่งไปนี่ตรงไหนบ้างค่ะ เริ่มจากชุดด้านหน้าเลยค่ะ เราแปลงโฉมให้ใหม่นะคะ เปลี่ยนทั้งชุดด้วยชุด Wide Body นะคะ ขยายโป่งข้างนะคะ ด้านหน้านะคะ แล้วก็ทำกระจังหน้านะคะ เป็นในรุ่นของ American F นะคะ ก็เป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ที่ให้ฟอนต์ตัวอักษรนะคะ แบบ Black Edition กันเลยค่ะ ก็คือจะเป็น เอฟ โอ อาร์ ดี แบบดำเงานะคะ แล้วก็เพิ่มไฟแสงสว่าง Daylight จุดๆนะคะ สาม จุดเป็นแสงสีขาวให้ด้วยค่ะ ที่มาแล้วก็ยังมาพร้อมด้วยกระจังด้านหน้าที่มีความใหญ่นะคะ และความโปร่งในเรื่องของการระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ ด้านล่างค่ะ เราก็คุมความเข้มนะคะ ด้วยชุดกันกระแทกด้านล่างนะคะ ชุดกันกระแทกด้านล่างที่เราพ่นนะคะทำสีดำให้แบบนี้เลยค่ะทำให้รถดูดุดันมากเลยนะคะ อ่าด้านข้างนะคะเราก็มาเพิ่มกันด้วยชุดไฟตัดหมอกนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานให้ลูกค้าด้วยค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daylight นะคะ สัญลักษณ์ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่แบบนี้เลย ด้านหน้านะคะหล่อเข้มไม่เบากับชุดไฟหน้านะคะ อัปเกรดใหม่นะคะ เป็นชุดไฟครีบมัสแตงแบบเต็มระบบเลยนะคะ จะมีไฟนะคะที่เป็นไฟ slide bar นะคะ แล้วก็ขีบครีบมัสแตงนะคะ แสงสีส้มนะคะ เวลาเปิดใช้ไฟเลี้ยวและไฟฉุกเฉินนะคะ พร้อมกับเป็นไฟ Daylight นะคะ ขณะขับขี่แล้วก็เป็นไฟหรี่ให้ด้วยค่ะ แล้วก็ยังทำนะคะดวงตานะคะเป็น Devil Eye นะคะ ตัวนี้ก็ทำ Daylight รอบดวงตาให้ด้วยนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะจะเห็นว่าความเป็นนะคะ Wide Body เราทำชุดคิ้วล้อโป่งออกมานะคะ เพื่อให้รถนะคะ ดูขยายใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ อาจจะเห็นด้านข้างนะคะ ว่ามีความโป่งออกขยายตัวถังออกมานะคะ กันเกือบ สี่ นิ้วกันเลยค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมนะคะกับแม็กและยางนะคะ ตัวนี้เราใช้แม็ก แล้วก็ยางแท้นะคะในรุ่นของ Cosmic Thai นะคะ ก็จะเป็นในรุ่นของ ในรุ่นของ King Devil นะคะ ก็จะเป็นแม็กแท้เลยนะคะ ที่มาพอพร้อมยางที่เป็นยาง Raptor เอ ที แบบนี้เลย ดอกยางจะสวยมากเลยนะคะ แล้วก็สมรรถนะในการขับขี่ที่ได้ขับมาในช่วงเช้านี้นะคะ มีความนุ่มแล้วก็เงียบมากเลยนะคะ ถึงว่าแม้ว่าดอกยางจะลึกนะคะ ตรงนี้นะคะซีรีส์ของเขานะคะ ก็จะอยู่ที่ สองหกห้า นะคะ หกสิบ อาร์ สิบแปด กันเลยค่ะ แล้วก็พร้อมกับด้านหน้านะคะ เรามีทำการยกนะคะในในเรื่องของอ่ารองก้อนนะคะ ยกความสูงขึ้นนะคะ ขนาด สอง นิ้วกันเลยค่ะ ความเรียบหรูของเขานะคะ ก็เป็นในความเรียบเรียบนะคะ แต่เท่แต่ดูดีแบบนี้เลยค่ะ เราเพิ่มนะคะกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ด้วยสติกเกอร์นะคะคำว่า Raptor แบบกรงเล็บแบบนี้ให้เลยค่ะ ด้านท้ายค่ะรอกัน คู่กับไฟหน้าเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟที่เป็นชุดโคมไฟใหม่นะคะ ในรุ่นของ แอล อี ดี นะคะ เป็น รุ่นตัว C นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ที่เรายกโคมเปลี่ยนกันให้ใหม่แบบนี้เลย ก็จะสังเกตด้านหลังนะคะ ก็จะมีความโปร่งนะคะ ขยายตัวถังออกมาด้านข้างด้วยนะคะ ในชุดของ Wide Body ค่ะ ฝาท้ายค่ะเราครอบด้วยนะคะ ฝาท้ายเต็มกระบะแบบนี้เลยนะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี ทำสีดำนะคะดำเงาแบบนี้นะคะ หล่อเข้มนะคะ ดูดี แล้วก็กันชนท้ายค่ะ เข้าทรงนะคะ ในชุดของ Wide Body นะคะ กับกันชนท้ายนะคะ ของรุ่น King Series นะคะ ก็จะมีไฟสองป้ายทะเบียน มีห่วงลากจูงโอเมก้าสีแดงให้แบบนี้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเจ้าคันนี้นะคะ หล่อเข้มนะคะ เรียบเรียบนะคะหล่อๆแบบนี้นะคะ ดูดีถูกใจลูกค้าท่านไหนบ้างนะคะ ก็กริ้งก้างกันมาเลยค่ะ ติดต่อนะคะ สอบถามข้อมูลในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ การขายสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งให้ฟรี หรือว่าเป็นในรุ่นของ ดาวต่ำหรือว่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เรามีจัดนะคะให้กับลูกค้านะคะสำหรับวันนี้ก็เหลืออีกเพียงแค่ สอง วันสุดท้ายปลายปีนี้แล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็รีบ จับจองรีบตัดสินใจเลยนะคะ กับช่องทางการติดต่อเรรินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ หรือว่า คิว อาร์ Code นะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ ตลอดทั้งคลิปเลย ถ้าสนใจยังไงก็มาคุยกันนะคะ เรรินนะคะฟอร์ดใจดีใจดีค่ะ ก็ยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราต้องเร่งนำเจ้าคันนี้นะคะ ไปส่งลูกค้านะคะ เพราะว่าวันนี้ เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ก็เป็นช่วงที่รถกำลังเริ่มติดแล้วนะคะแล้วลูกลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็เริ่มทยอยกลับบ้านต่างจังหวัดกันแล้ว เพื่อฉลองในเทศกาลปีใหม่กันนะคะ ก็ยังไงนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รีบไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย